We bring the world to you.
ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลก Podcast ที่จะเล่าเรื่องราวรอบโลกผ่านมุมมองของดิฉันกรุณา บัวคำศรี สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลกในเวอร์ชั่นของ Podcast พบกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีเช่นเคยนะคะสัปดาห์นี้ Podcast ของเราว่ากันด้วยเรื่องของ สหรัฐกับจีนไม่รู้ว่าจะเรียกว่าตีกันนะคะภาษาชาวบ้านรอบใหม่หรือเปล่านะคะเพราะว่าเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาตามเวลาสหรัฐเนี่ยปรากฏว่ามีระเบิดลง ระเบิดนี่เป็นคำเปรียบเปรยนะคะไม่ใช่ระเบิดจริงๆมีระเบิดลง ตรงกลางระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนระเบิดที่ว่าก็คือการออกมาแถลงของทำเนียบขาว บอกว่าท่านผู้นำสหรัฐโจไบเดน ได้มีการสั่งการให้หน่วยข่าวกรองของสหรัฐเนี่ย ไปเร่งหาข้อมูลเพิ่มเติมโดยด่วนมี deadline ด้วยนะคือ90วัน3เดือน หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเรื่องของจุดกำเนิดของไวรัสโควิด -19 ว่ามันมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกบ้างเพื่อที่ว่าจะได้เอามาประกอบการตัดสินใจ ทำไมถึงพูดแบบนั้น ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผ่านมา18เดือนแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้โควิด -19 ที่มันอาละวาดอยู่แล้วทำให้คนตายไป 3-4 ล้านคน แล้วก็เจ็บป่วยกันเป็นร้อยล้านคนหมดเนื้อหมดตัว หมดฝันหมดทุกอย่างไปไม่รู้กี่ล้านคนเนี่ยมันมาจากไหน คือทฤษฎีเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 3-4 ทฤษฎีด้วยกันแต่ว่าทฤษฎีที่สำคัญ2อันเนี่ยมันก็คือว่าอันที่1ไวรัสโควิด -19 เนี่ย มันแพร่จากสัตว์มาสู่คนไอสัตว์ที่ว่าเนี่ยคือค้างคาวนะคะซึ่งมันเป็นตัวคล้ายๆเป็นตัว ที่เก็บเชื้อไวรัสได้ดีคือไวรัสเนี่ยมันไม่ทำอันตรายค้างคาวนะมันสามารถค้างคาวมันอยู่กับไวรัสได้แต่พอมนุษย์ไปรบกวนธรรมชาติอย่างเช่นไปจับค้างคาวมากินไป รบกวนถิ่นที่อยู่ของมันเนี่ย มันก็ทำให้ไอไวรัสที่อยู่ในตัวค้างคาวเนี่ยมันมาสู่มนุษย์ได้นะคะอันนี้อธิบายง่ายๆอันนี้คือทฤษฎีที่1แต่ทฤษฎีที่2เนี่ยก็คือว่าเอ๊ะหรือมันจะไม่ใช่จากธรรมชาติคือถ้าเกิดเป็นไวรัสมาจากค้างคาวแล้วมาคนเนี่ยถือว่าเป็น วิถีธรรมชาติถึงแม้ว่ามนุษย์จะไปรบกวนธรรมชาติก็ตามแต่ว่าถือว่ามนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นแต่ทฤษฎีที่2เนี่ยก็คือว่า หรือว่ามันจะมาจากห้องแลบ จะเป็นจากไปเก็บมาจากธรรมชาติหรือว่าทำขึ้นเองเนี่ยแต่ว่ามันหลุดมาจากห้องแลบเนี่ยอันนี้เป็นทฤษฎีที่มัน floating หรือว่าลอยเคว้งคว้างอยู่ใน การถกเถียงของบรรดานักระบาดวิทยาสื่อมวลชนรวมถึงคนที่ชอบในเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดในช่วง18เดือนที่ผ่านมา แล้วในสหรัฐเนี่ย ก็มีคนเชื่อจริงๆจังๆคนหนึ่งก็คือประธานาธิบดีทรัมป์ สมัยที่ทรัมป์เป็นผู้นำสหรัฐเนี่ยคือช่วงที่โควิดเนี่ยระบาดหนักๆต้นปี 2020 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของการดำรงตำแหน่งสมัยที่1ของทรัมป์ ถ้าจำกันได้ช่วงนั้นก็พูดทุกวันโดยเฉพาะพอใกล้หาเสียงเนี่ยพูดทุกวัน บอกว่าเนี่ยโควิด-19 เนี่ยจีนเป็นคนปล่อยออกมาจากห้องแลบ บางทีก็เรียกเป็น Chinese virus นะฮะแล้วก็ถูกคนบอกว่าเป็นพวกแบบ เผยแพร่ทฤษฎีสมคบคิดข่าวลวงอะไรพวกเนี้ยคือตอนนั้นทรัมป์พูดบ่อยแต่คนก็ไม่ค่อยให้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะแล้วตอนที่ทรัมป์พูดตอนนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่ามี การพูดด้วยว่าที่เขากล้าพูดแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเขามีข้อมูลข่าวกรอง ของสหรัฐแต่ตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีใครเก็บเอามาคิดเป็นจริงเป็นจังนะคะ แต่พอเมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำเนียบขาวออกมาแถลงปรากฏกลายเป็นเรื่องมีน้ำหนักขึ้นมาทันที ไอ้เครดิตคนนี้มันก็ <laughs> ทรัมป์ก็คงจะน้อยใจนะ <laughs> ว่าแบบฉันพูดไม่มีใครเชื่อพอไบเดนพูดปั๊บเนี่ยมีคนเอามาเป็นประเด็นแล้วก็ไอ้คำว่าทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นทฤษฎีที่มันถูกเอามาคิดเป็นจริงเป็นจังแล้วถ้าเป็นเรื่องจริงนี้มันคงจะแบบว่า โกลาหลไปทั้งโลกแน่ๆเลยแต่เรายังไม่สรุปว่าจริงหรือไม่จริงเพียงแต่บอกข้อเท็จจริงว่า ไบเดนเนี่ยอยู่ๆก็บอกว่าเอ้ยต้องสอบสวนในที่นี้หมายถึงว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมา เพราะว่าอะไร เหตุผลที่ไบเดนสั่งการให้หน่วยข่าวกรองไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็เพราะว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาปรากฏว่าในบรรดา นักวิทยาศาสตร์นักระบาดวิทยาที่เขาติดตามเรื่องโควิด-19 เขาเสียงแตกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเนี่ยคือตัดความเป็นไปได้แล้วที่โควิดหลุดมาจากห้องแลบ อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ตัดความเป็นไปได้ ฝั่งที่ยังไม่ตัดความเป็นไปได้เนี่ย เขาก็มีเรียกว่ามีชื่อมีเสียงนะคะแล้วก็ หลายสิบคนเนี่ย ทำหนังสือเปิดผนึก แล้วก็ลงตีพิมพ์ในนิตยสาร Science ด้วยนะคะเรียกร้องให้องค์การอนามัยโลกเนี่ยต้องสืบสวนเรื่องนี้เพิ่มเติมต้องไปบอกจีนว่ามีอะไรที่ยังไม่บอกเราอีกหรือเปล่า คือนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ฟันธงหรอกว่ามันมาจากห้องแลบเพียงแต่เขาบอกว่ามันมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่มันหายไป แล้วเราต้องการรู้ข้อมูลตัวนั้นเพื่อที่จะได้เลิกสงสัยว่ามันไม่ได้มาจากห้องแลบจริง หรือถ้าเกิดมันได้ข้อมูลตรงนั้นมาแล้วปรากฏมันออกจากห้องแลบจริงเนี่ยก็จะได้กระจ่างแจ้งว่าไอ้ที่บางคนเขาสงสัยเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎีสมคบคิดอีกต่อไปนะคะ แล้วปรากฏว่าหลังจากนักวิทยาศาสตร์เขาไปทำจดหมายเปิดผนึกเนี่ยสื่อสหรัฐก็ตามเล่น Wall Street Journal รายงานข่าวเมื่อต้นสัปดาห์ Wall Street Journal ซึ่งก็เป็นหนังสือพิมพ์ที่น่าเชื่อถือของสหรัฐอ่ะคือไม่ใช่แท็บลอยด์อ่ะ เขาก็รายงานเรื่องนี้ เขาบอกว่ายังตัดทฤษฎีที่ว่าโควิด-19 ออกจากห้องแลบจีนไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าเขาไปพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนที่จีนจะออกมาบอกชาวโลก ว่าเกิดการระบาดของไวรัสชนิดหนึ่ง ที่ภายหลังรู้จักกันในชื่อของโควิด-19 คือช่วงปลายปี 2019 เนี่ย Wall Street รายงานว่ามีนักวิจัยที่อยู่ในสถาบันไวรัสของอู่ฮั่นเนี่ย ป่วย 3 คน แล้วก็อาการป่วยของบรรดานักวิจัยเหล่านี้เนี่ยเป็นลักษณะการป่วยจากโควิด-19 ก็คือมีอาการโรคปอดอักเสบรุนแรงเฉียบพลัน แล้วก็พอตรวจเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นไอไวรัสที่ต่อมาเรารู้จักกันในชื่อของโควิด-19 ทีนี้ไทม์ไลน์หรือว่าช่วงเวลามันเนี่ยก็คือ นักวิจัย 3 คนจากสถาบันไวรัสวิทยาในอู่ฮั่นเนี่ยเขาป่วยเนี่ยก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงคล้ายๆกับช่วง ต้นๆของการที่เรารู้ว่ามันกระจายไปสู่ประชาชน จำได้ไหมคะว่าจีนเนี่ยรายงานว่ามีการติดเชื้อครั้งแรกไม่ได้บอกว่ารายแรกนะรายแรกเนี่ยจริงๆก็ไม่มีใครรู้หรอกไอ้ patient number zero เนี่ยเป็นใครแต่ว่าการรายงานครั้งแรกว่ามีคนติดเชื้อโควิดคือที่ตลาดสดอู่ฮั่น ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากนักวิจัย3คนของสถาบันไวรัสวิทยาอู่ฮั่นเนี่ยล้มป่วยเขาก็เลยสงสัยว่าช่วงนั้นเนี่ยในห้องแลบของสถาบันไวรัสวิทยาอู่ฮั่นเนี่ย มันมีอะไรหรือเปล่า จนทำให้นักไวรัสวิทยานักวิจัย3คนนี้ต้องล้มป่วย ก่อนที่จะมาเจอการเจ็บป่วยของประชาชนนอกห้องแลบ แล้วข้อเท็จจริงที่บอกว่ามีนักวิจัยป่วย3คนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงแล้วก็ได้รับการยืนยัน แล้วที่เรายังไม่รู้อีกเนี่ยก็คือ สิ่งที่ทรัมป์พูดมาตลอดเนี่ยที่ Wall Street รายงานเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับข้อมูลนี้มาจาก หน่วยข่าวกรองของสหรัฐคือเป็นเอกสารทางการน่ะ แต่ว่าในฉบับเต็มเนี่ยไม่รู้มีอะไรบ้าง ซึ่งคนที่รู้เนี่ย คนที่เข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ซึ่งเป็นข้อมูลที่เขาเรียก confidential หรือว่า ลับชั้นสูงสุด ก็คงจะมีเฉพาะผู้นำสหรัฐแล้วก็บรรดาคนที่ทำงานด้านความมั่นคงระดับสูง พอทำเนียบขาวออกมาบอกว่าโจไบเดนสั่งสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มีน้ำหนักบอกว่า หรือว่ามันจะจริงวะ หรือว่ามันจะมีอะไรมากกว่าที่เราคิดกันวะ แต่ว่าขอย้ำตอนนี้ก่อนว่าสิ่งที่โจไบเดนพูดเนี่ยเขายังไม่ได้บอกว่าไวรัสโควิดมันมาจากห้องแลบเพียงแต่เขาบอกว่ามันมีข้อมูลบางอย่างซึ่งมันหายไป และเราต้องการมันและหน่วยข่าวกรองของสหรัฐมีเวลา 90 วันในการไปค้นหามันเพื่อจะเอามาปะติดปะต่อเรื่อง แล้วก็เอามาหักล้าง ทฤษฎีที่ว่าโควิดเนี่ยมันออกมาจากห้องแลบจีน นี่คือสิ่งที่หน่วยข่าวกรองสหรัฐเนี่ยจะต้องหาให้ได้ภายใน 90 วัน และแน่นอน ถ้าจะหาเนี่ยก็ต้องไปหาจากทางการจีน ซึ่งโจไบเดนตอนที่ ออกแถลงการแล้วก็มีเลขานุการของทำเนียบขาวมาแถลงเนี่ยก็เรียกร้องให้จีนเนี่ยให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูล ทีนี้คนก็ถามว่า แล้วทำไมเพิ่งมาทำ แล้วทำไมสหรัฐต้องทำในเมื่อองค์การอนามัยโลกก็ทำไปแล้วนะเล่านิดนึงว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกที่มันมีความพยายามจะหาว่าโควิด-19 มันหลุดจากห้องแลบจริงหรือเปล่าเพราะว่าทฤษฎีนี้เนี่ยมันถูกพูดถึงแล้ว WHO ก็ต้องไปหักล้างว่ามันไม่จริง เมื่อช่วงมกราคม ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย WHO เนี่ยเขามีการแต่งตั้งคณะทำงานก็จะมีนักไวรัสวิทยานักระบาดวิทยานักอะไรวิทยาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้นหาต้นตอโควิด-19 เนี่ย10 กว่าคน เดินทางไปที่ อู่ฮั่นของจีน ไปสืบสวนแหล่งที่มาของไอไวรัสโควิด-19 แทรกนิดก่อนว่าทำไมต้องไปหาต้นตอ ใครที่เคยดูหนังไอ้ Contagious เนี่ยจะเห็นภาพ คือการหาต้นตอ ของ โรคระบาดเนี่ย มันเป็นหนึ่ง mission ที่สำคัญ ในการทำงาน ของบรรดานักระบาดวิทยาแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะควบคุมการระบาด เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่ามาจากไหนเนี่ยแปลว่าเรารู้ธรรมชาติของมัน อย่างในหนัง Contagious เนี่ยพอเขารู้ว่ามันมาจากไหนเนี่ยปรากฏว่า เขาสามารถหาวัคซีนในการป้องกันโรคได้นะพูดง่ายๆหรือเพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้มีการอุบัติซ้ำอีกนี่คือสิ่งที่สำคัญที่ทำไมนักวิทยาศาสตร์นักระบาดวิทยาเขาถึงอยากจะรู้ว่ามันมาจากไหนนะคะ ตอนที่ทีมองค์การอนามัยโลกไปที่อู่ฮั่นของจีนเนี่ยเขาก็ไปกันประมาณ4สัปดาห์เดือนหนึ่งเลยแหละไปลงพื้นที่แล้วก็จีนตอนแรกเนี่ยก็มีปัญหานิดหน่อยบางคนไม่ได้วีซ่าเข้านะฮะแล้วก็ต้องไป delay flight อยู่ออสเตรเลียแต่ว่าในที่สุดทุกคนก็ได้ไปตอนนั้นคนก็เมาส์จีนเล็กๆว่าพยายามยื้อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็เป็นเรื่องเมาส์กันนะฮะตอนนั้นเนี่ยพอเขาไปลงไปสืบสวนก็ไปทุกที่เลยรวมถึงที่ห้องแลบ ของสถาบันไวรัส ของอู่ฮั่นด้วยนะคะเขาก็ให้ทีมงานของ WHO เนี่ยเข้าไป ตอนนั้นเนี่ยเขามีทฤษฎีอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องไวรัสโควิด-19 ทบทวนอีกครั้งนะคะ ทฤษฎีที่1อันนี้เป็นทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากเนี่ย มีความเห็นว่ามันน่าจะเป็นทางนี้ก็คือการแพร่ระบาดจากสัตว์สู่มนุษย์ที่เป็นแนวโน้มที่สุดก็คือไอ้ค้างคาวนี่แหละเพราะว่าเป็นตัวเก็บไวรัสได้ดี มาสู่คนนะคะ เพราะว่าเขาไปดู ลำดับ DNA หรือว่าพันธุกรรมของไวรัสโควิด -19 มันมีบางส่วนที่บ่งชี้ว่าไวรัส อาจจะกระโดดจากสัตว์สู่คนโดยตรงหรืออาจจะผ่านสัตว์ที่เป็นตัวกลางอีกทอดแล้วมาอีกคน แต่ว่าในทางนี้มันไม่เกี่ยวกับห้องแลบเลยนะคะแต่ปัญหาของทฤษฎีนี้ก็มีอยู่ ปัญหาของมันคืออะไรปัญหาของมันก็คือว่า นักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อตรงนี้เนี่ย ไม่สามารถระบุได้ว่าสัตว์อะไรที่เป็นตัวกลางการแพร่เชื้อสู่คน ที่เราสงสัยว่าเป็นค้างคาวอ่ะมันก็เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยแต่ว่าพิสูจน์ไม่ได้ว่ามาจากมันเพราะว่าเขาเอาไอ้พวก DNA ไปเทียบมันก็ไม่ตรงกันเป๊ะๆนึกออกไหมฮะ มันก็เลย คือคนที่อยากจะเชื่อในทฤษฎีนี้ว่ามันมาจากสัตว์ ก็ยังเชื่อไม่ได้สนิทใจเพราะว่าไอ้ DNA ของไอ้ไวรัสโควิด -19 น่ะมันไม่ไปตรงกับสัตว์ตัวไหนเลย รวมถึงค้างคาวด้วยเพราะฉะนั้น ช่องทางที่2ก็เลยเกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์ของ WHO ก็เลยคิดเอ๊ะหรือมันจะมาจากตรงนี้ มาจากการแพร่ระบาดของห่วงโซ่อาหารแช่แข็ง ก็คือตอนนั้นมีการพูดถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะว่าเป็นเส้นทางขนส่งอาหารใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าไวรัสเนี่ยจะเข้ามาที่อู่ฮั่นของจีนโดยผ่านสินค้าที่มาจากประเทศอื่นๆคือแปลว่าไวรัสมันเกิดที่อื่นอาจจะเกิดจากสัตว์จากอะไรก็ตาม แล้วก็มาทางจีนผ่านพวก สินค้าอย่างเช่นอาหารแช่แข็ง มันถึงไปหาตัวค้างคาวที่มีไวรัสของโควิด -19 ไม่เจอในอู่ฮั่นนะคะนี่คือทฤษฎีที่2ที่นักวิทยาศาสตร์เขาวางไว้ อันที่3เนี่ยก็คือไอ้ที่มีปัญหาตอนเนี้ยคือหลุดมาจากห้องแลบ ซึ่งตอนที่ WHO ลงไปเนี่ยเขาก็ไปหาทั้ง3ทางนี่แหละนะคะ สืบไปสืบมาอยู่4สัปดาห์ก็ออกมาแถลงข่าวนะคะคณะสืบสวน WHO ก็ เห็นพ้องเสียงส่วนใหญ่หรือเป็นเอกฉันท์นะคะบอกว่าในบรรดา3อัน ก็คือจากสัตว์สู่คน จาก ห่วงโซ่อาหารแช่แข็งที่มาจากประเทศอื่นแล้วก็จากห้องแลบเนี่ยไอตัวที่เป็นไปได้น้อยที่สุดเนี่ยคือไวรัสหลุดมาจากห้องแลบ คือเวลาเขาพูดถึงหลุดมาจากห้องแลบเนี่ย ถ้ามันหลุดมาจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ตอนนั้น WHO ก็สรุปแบบนี้ คือ WHO ก็ไม่ฟันธงนะคะเพียงแต่บอกว่าทฤษฎีที่บอกว่าไวรัสหลุดจากห้องแลบเนี่ยเป็นทฤษฎีที่เป็นไปได้น้อยที่สุดปรากฏตอนนั้นเนี่ย ผู้นำคนใหม่ของสหรัฐเพิ่งจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง 20 มกราคมนะคะ ก็สานต่องานทันทีโต้กลับอันนี้เป็นในทางเดียวกันกับทรัมป์นะ <laughs> อาจจะเป็นครั้งแรกกว่าที่ทั้งสองคนเห็นตรงกันตอนนั้นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของโจไบเดนนะคะเจคซัลลิแวนเนี่ยออกแถลงการเลย บอกว่าสหรัฐยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อสรุปตรงนี้ แล้วสหรัฐโดยหน่วยงานข่าวกรองสหรัฐเนี่ยยังคงยืนยันความเห็นเดิมที่ว่ายังไม่สรุป แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย คนที่มีปากมีเสียง สำคัญที่สุดที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในเรื่องของไวรัสโควิด -19 ในสหรัฐเนี่ย คือดร.อันโทนี ฟาวชีซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญโรคระบาด แล้วก็เป็น ที่ปรึกษาท่านประธานาธิบดีในเรื่องนี้นะคะก็เห็น ให้ความเห็นว่าก็ยังไม่ตัดทุกทฤษฎี ท่านบอกว่าทุกทฤษฎีเนี่ยมีความเป็นไปได้หมด เพราะอะไร เขาถึงไม่ตัด ก็เพราะว่ามันยังมีข้อมูลไม่ครบเขาก็เลยไม่ตัดทิ้ง สักทฤษฎีหนึ่งนะคะ ทีนี้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมประธานาธิบดีโจไบเดนถึงออกมา แถลงเมื่อวันพุธที่ผ่านมา บอกว่าให้เวลา 90 วันสำหรับหน่วยข่าวกรองในการไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่เราจะอย่างน้อยเนี่ยถ้าได้ข้อมูลเพิ่มเติมเราจะได้รู้ว่ามันไม่ได้มาจากห้องแลบจริงๆนะคะซึ่งหลังจากที่ออกมาแบบนี้เนี่ยปรากฏว่าโดนจีนสวน <laughs> โดนจีนสวนนะคะกระทรวงต่างประเทศของจีนโดย เจ้าหลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศออกมาสวนกลับทันทีเลยนะคะบอกว่าการที่สหรัฐพูดแบบนี้เนี่ยไม่แฟร์ จีนเนี่ยให้ความร่วมมือทุกอย่าง ให้ WHO เข้าไป ขออะไรก็ให้ แล้วการมาพูดแบบนี้เนี่ยเป็นการกล่าวหากันชัดๆคนก็บอกว่าเนี่ยมันจะกลายเป็นความขัดแย้งรอบใหม่หรือเปล่าซึ่งก็เป็นเรื่องในอนาคตแต่เรื่องในขณะนี้ก็คือว่า แล้วหน่วยข่าวกรองสหรัฐเนี่ยจะไปหาข้อมูลมาจากไหน นี่คือคำถามใหญ่นะคะเพราะว่า18เดือนมาแล้วที่โรคระบาดมันเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดนะถ้าเกิดมันมีอะไรมากกว่านั้นจริงๆอ่ะคิดเหรอว่าจีนจะให้ ทีนี้มันมีเรื่องนี้นะคะตอนนี้สื่อรายงานเรื่องนี้เยอะ ในช่วงของการออกมาตอบโต้กันระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยมันมีข่าวนี้มันมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเป็นนักวิทยาศาสตร์จีนชื่อศาสตราจารย์ฉีเจิ้งลี่ เป็นหัวหน้าโครงการศึกษาการติดเชื้อและภูมิคุ้มกันไวรัสในค้างคาวสถาบันวิจัยไวรัสวิทยาแห่งอู่ฮั่น คนนี้เนี่ยสื่อมวลชนเนี่ยเรียกเธอว่า Bad Woman เพราะว่าศาสตราจารย์คนนี้เป็นคนที่ศึกษาเรื่องของไวรัสในค้างคาวแบบจริงจังมากเป็นตัวเอก ของเรื่องนี้เลยคือเป็นคนที่แบบมีความรู้มีข้อมูลมีอะไร ทุกอย่างอยู่กับตัวนะคะ ปรากฏว่าเมื่อวันที่3พฤษภาคมที่ผ่านมาก่อนที่จะมี การวิวาทะรอบใหม่ก่อนที่โจไบเดนจะสั่งให้ หน่วยข่าวกรอง ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย3พฤษภาคมเนี่ยมันมีรายงานในสื่อของสหราชอาณาจักรแล้วก็สื่อในสหรัฐบอกว่าศาสตราจารย์ฉีเนี่ย พยายามหลบหนีออกนอกประเทศ แล้วไม่ได้มาตัวเปล่าด้วย ศาสตราจารย์ฉีเนี่ยพยายามเอาเอกสารลับหลายร้อยฉบับ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับโรคโควิด -19 ติดตัวออกนอกประเทศมาด้วยแล้วก็จะนำไปให้สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐในฝรั่งเศส แล้วมันมีข่าวนี้จริงๆนะคะปรากฏว่า ข่าวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจาก กลุ่มพันธมิตรหน่วยข่าวกรอง5ชาติตะวันตกก็คือแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหราชอาณาจักรแล้วก็สหรัฐเนี่ย มีการเปิดเผย คล้ายๆออกแถลงการณ์ระบุว่าทางการจีนเนี่ยปกปิดข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับโควิด-19 แล้วก็มีการทำลายเอกสารรวมถึงปฏิเสธที่จะช่วยนานาชาติในการเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้น นะพอเอกสารลับนี้ออกมาปั๊บเนี่ย ปรากฏว่าก็มีข่าวศาสตราจารย์ฉีเจิ้งลี่ จะหลบหนีออกนอกประเทศจีน คนก็พยายามปะติดปะต่อ หรือว่าไอ้ที่บอกว่าไอ้จิ๊กซอว์ที่มันหายไปอ่ะ จะเป็นแฟ้มเอกสารที่ศาสตราจารย์ฉีเนี่ยพยายามจะนำออกนอกประเทศ ปรากฏว่าพอมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยศาสตราจารย์ฉีก็ออกมาเลยนะคะเธอก็ออกมา เขียนอธิบาย ผ่านโปรแกรม WeChat ทันทีเลยในวันต่อมา แปลเป็นภาษาไทยนะคะเขียนเป็นภาษาจีนบอกว่าทุกอย่างยังดีสำหรับฉันและครอบครัวไม่ว่าสิ่งต่างๆจะยากลำบากแค่ไหนการแปรพักจะไม่มีทางเกิดขึ้น เราไม่ได้ทำอะไรผิดและด้วยความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในวิทยาศาสตร์เราจะได้เห็นวันที่เมฆหมอกจางหายและมีแสงแดดสาดส่องอีกครั้งนะคะแล้วเธอก็ระบุ ในการเขียนครั้งนี้ด้วยบอกว่าขอสาบานด้วยชีวิต ว่าตนและไวรัสโคโรนาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับห้องปฏิบัติการที่สถาบันวิจัยไวรัสแห่งอู่ฮั่นเลยสักนิดเดียวนะคะ คือ ปะติดปะต่อเรื่องแล้วเนี่ยมันก็มีข้อสงสัยเยอะอยู่เหมือนกันนึกออกไหมคะ เอางี้ใครเชื่อบ้างว่าจีนปล่อยข้อมูลมาหมดแล้ว หนูเชื่อไหม นี่ถามน้อง <laughs> ข้างนอก น้องบอกไม่เชื่อเอาความรู้สึกกันเนี่ยเรารู้สึกไหม นี่ไม่ค่อยแฟร์เลยนะใช้ความรู้สึกแต่ว่าเอาเป็นว่าเราคิดว่า ข้อมูลที่จีนบอกกับชาวโลกเนี่ยเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนกระบวนความหรือยัง สำหรับคนที่คิดว่ามันยังไม่ครบถ้วนกระบวนความเนี่ย ก็ รู้สึกเอ็นเอียงไปนะว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันถูกซ่อนอยู่นะคะ เพราะว่า ไอเอกสารลับที่โจไบเดนรวมถึงหน่วยข่าวกรอง5ชาติตะวันตกเขามีอยู่เนี่ยเราก็ยังไม่เห็นแต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงอ่ะเขาก็น่าจะรู้มากกว่าเราว่ามันมีอะไรบางอย่างที่หายไปนะคะ ไม่งั้นศาสตราจารย์ฉีก็คงไม่ออกมาพูดแบบนั้นอันนี้มันเป็นการปฏิปต่อจิ๊กซอว์ทั้งสิ้นฮะเดียนก็พยายามเอาข้อมูลเนี่ยมาแบบมาปฏิปต่อเป็นจิ๊กซอว์เพราะว่า เราจะไม่ทำแบบนี้ดิฉันจะไม่ทำแบบนี้ถ้าเกิดผู้นำสหรัฐเนี่ยอยู่ๆจะลุกขึ้นมาบอกว่า ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมันต้องมีอะไรนะคะมันต้องมีอะไรในฐานะนักข่าวเนี่ยรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรไม่งั้นเนี่ย เขาคงไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเล่นๆนะคะแล้วก็เป็นเรื่องจริงจังเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าลุกขึ้นมาแล้วไม่มีราคาที่ต้องจ่ายราคาที่ต้องจ่ายก็แพงก็คือความบาดหมางกับประเทศจีนนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็โดนสวนแรงพอสมควรนะคะแรงพอสมควรแล้วนอกเหนือจากการแถลงของทำเนียบขาวที่ระบุว่าโจไบเดนสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยเขามีประชุมใหญ่ WHO เป็นประชุมประจำปีแล้วก็จะมีประชุมระดับรัฐมนตรีด้วยรัฐมนตรีสาธารณสุขของสหรัฐเนี่ยลุกขึ้นพูดกลางเวที ที่ประชุมเลยบอกว่า อยากจะขอเรียกร้องให้องค์การอนามัยโลกส่งผู้เชี่ยวชาญจากนานาชาติไปที่จีนใหม่เพื่อสืบสวนหาต้นตอของไวรัสโควิด -19 และขอให้จีนเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ คือนึกออกไหมเราก็คงไม่คิดมากอะถ้าเกิดผู้นำสหรัฐไม่พูดระดับรัฐมนตรีระดับแบบหน่วยข่าวกรองมันต้องมีอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็ไอ้การมีอะไรเนี่ยมันก็คงเปล่าประโยชน์อะถ้าเกิดจีนไม่ให้ความร่วมมือนะคะถามว่าจีนจะให้ความร่วมมือไหม ให้เดาก็คงไม่ หนึ่งอาจจะไม่มีอะไรให้ความร่วมมืออันที่สองอาจจะเป็นเรื่องการเมือง แต่ประเด็นเรื่องศาสตราจารย์ฉีน่าสนใจมากนะคะเพราะว่าเอกสารที่มีการระบุในข่าวของสื่อมวลชนในสหรัฐและสหราชอาณาจักรเนี่ย ถูกระบุนะคะว่าเป็นเอกสารที่หน่วยสืบราชการลับของสหรัฐเนี่ยพยายามจะเอามานานแล้วแต่เอาไม่ได้ เราไม่รู้ใครปล่อยข่าวว่าศาสตราจารย์ฉีเนี่ยจะหอบหิ้วมันไปที่สถานทูตสหรัฐในกรุงปารีสของฝรั่งเศส งานนี้ก็คงได้ เห็น การเขาเรียกอะไรงัดข้อกันอีกครั้งระหว่างสหรัฐ กับจีนแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันมีบรรดาคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีตัวละคร เยอะพอสมควรแต่ว่าหนึ่งในตัวละครที่เขาจับตามากที่สุดตอนนี้ ก็คือศาสตราจารย์ฉีเจิ้งลี่นะคะซึ่ง เธอก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นตัวจิ๊กซอว์เป็นคีย์แมนในเรื่องนี้เลยล่ะเพราะว่าถ้ามีอะไรจริงๆเนี่ยเธอน่าจะรู้เรื่องเยอะนะคะเพราะว่าเป็นถึงหัวหน้าโครงการศึกษาการติดเชื้อและภูมิคุ้มกันไวรัสในค้างคาวซึ่ง อยู่ในอู่ฮั่นนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ ไวรัสในค้างคาวเยอะมากฉายา Bat Woman เนี่ย Bat ที่แปลว่าค้างคาวเนี่ยไม่ได้มาเฉยๆนะคะเพราะว่าเธอศึกษาเรื่องราวของไวรัสในค้างคาวตั้งแต่เกิดโรคซาร์สจำได้ไหมที่ระบาดเยอะๆในเอเชียในฮ่องกงประเทศไทยก็ มีการระบาดพอสมควรแต่ว่า เท่าไหร่มันก็ไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับโควิด -19 นะคะก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญอยู่ ในระดับที่หาตัวจับได้ยากและที่สำคัญมากกว่านั้นคือมีข้อมูลบางอย่างที่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐพยายามจะเอามา แต่ว่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่าคงยากนะคะเพราะว่าเธอออกมาประกาศแล้วนะคะบอกว่า สำหรับเธอเนี่ยไม่ว่าจะยากลำบากขนาดไหนการแปรพักตร์จะไม่มีทางเกิดขึ้น วันนี้สวัสดีค่ะ